โสดาปัตติผล ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ ด้วยอาการอย่างนี้ ตามที่กล่าวแล้วในโสดาปัตติมรรคสองจำพวก มีการเห็นความไม่เที่ยงเป็นต้น บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า สารีบุตร อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นแหละ ชื่อว่ากระแส ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่ 2 คู่มือโสดาบัน หน้าที่ 25 ถึง 26